ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กันในเกม Play Together อีกแล้วนะ โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้ มันก็ยังเหลืออีก หลายวันอยู่เป็นอาทิตย์อะเป็นสัปดาห์นะครับ แต่ผมคิดว่าผมต้องอัดแล้ว จริงๆ คือมันควรจะอัดตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่คิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้ไปหมดแล้วนั่นแหละ แต่ก็เลยแบบว่า ผมยังไม่ได้ไง ผมก็เลยจะมาอัดวันนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่า เออ มันเป็นของที่ต้องเรา เอ๊ะต้องเราอะไรนะ เราต้องรวบรวมนะครับ อ่า ของให้ครบนั่นเองนั่นคือตัวอักษรนะ นี่เลยนะ อันที่สามของกิจกรรมนะครับ นี่ ก็คือตัวหนังสือที่หายไปเนี่ยนะครับ เราต้องรวบรวมให้ครบนั่นเองนะว่าอักษรแต่ละตัวนะอยู่ที่ไหน คือหลายๆคนอาจจะแบบว่าเก็บที่เดียวกันที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะครับ ที่ downtown ที่พลาซ่าที่ town อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมเนี่ยจะเก็บทีละตัวนะครับ เพราะว่า กว่าจะได้ข้อมูลตรงนี้มาก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยเยอะเยอะพอสมควรนะ อ่า เพราะว่าต้องไปถามคนนั้นว่า เอ้ย ตัวเนี้ยเจอที่ไหน ตัวนี้เจอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย ผมจะเก็บเป็นแบบเรียงทีละตัวไง เออ นะ ไม่ได้แบบว่า สถานที่ที่เดียวแล้วก็เก็บแบบ ตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยไง เออ มันก็เลยทำให้ผมว่าใช้เวลานานนะครับ ในการอัดหน่อยแค่นั้นเอง <laughs> แล้วคือผมจะเปิดให้ดูด้วยนะว่าแบบเวลามันเรียงทีละตัวเนี่ยนะครับ เออ ว่าสถานที่ตรงไหนหน่อยมันจะดูยุ่งยากหน่อยนะ ยุ่งยากมากเลยนะ เพราะมันเยอะไง เดี๋ยวเราไปตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เมื่อเราอยู่ที่พลาซ่าเนี่ย ตรงมิดอินโฟเลยนะครับ เราเดินมาทางซ้ายมือเนี่ยเจอนี่เลยนะครับ ตรงแผนที่เนี่ย อ่า นี่ก็คือตัวแรกเลยนะครับ ก็คือตัว T นะครับ เออ เนี่ยเลยตัวแรกเลยนะครับผมในช่องครับ ทั้งหมดเนี่ยมี สามสิบ ตัวนะ เออ ตัวที่สองนะ เออ เดี๋ยวเราเข้ามาที่ downtown กันก่อนนะครับ แล้วเราก็เห็นไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยไอ้โคนโคนวันนี้วันนี้แลนด์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ ไอ้ตัวอักษรตัวต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ทางซ้ายมือเห็นไหมตรงคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปนะครับ นี่ แล้วเราก็จะเจอนะครับตัว H นะครับที่อยู่ในอ่า ชั้น ของขายของเนี่ยนะครับ ก็คือตรงแก้วตรงกาแฟเม็ดกาแฟเนี่ยนะครับ นี่ก็จะได้ตัวที่สองมาแล้วนั่นเองนะตัว H นะครับ ตัวที่สามไปกันเลยนะครับ เราอยู่ที่พลาซ่านะครับ ที่พลาซ่า แล้วเราก็เดินตรงดิ่งไปนี่เลยนะครับ นี่เลยร้าน Boss Pro Shop นั่นเองนะครับ ก็คือร้านตกปลานั่นเองนะ นี่เห็นไหมตัว E เนี่ยมันจะอยู่ในกล่องข้างๆร้านเขานะครับ กล่องสีน้ำเงินตรงนี้เลย เออ เราก็ทำการกดเลยนะ ปึ้ง เนี่ยเราก็จะได้ตัว E มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบสามตัวแล้วนะ ก็คือ อ่านว่า the นั่นเองนะครับ ฮีแลบลิ้นออกมาหน่อยหนึ่งนะ the เออก็มากันในพลาซ่าไม่ไม่ใช่พลาซ่านะครับ downtown นะครับ นี่เลยโอ้โหโดนต่อยนะครับ ที่โรงหนังนะครับ cinema นะครับ ตรงข้ามกับวานิแลนด์นั่นเองนะ เออเข้าไปเก็บตัวอักษรกัน เรามาดูกันว่าตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับ คือเข้าไปในโรงหนังอย่างเร็วไว แล้วก็หันไปทางซ้ายมือนะครับผม นี่เราจะเห็นโรงหนังนะครับ โรงที่สองนะครับ นี่เลยเราเดินตรงไปอย่างเร็วจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับ นี่เลย แล้วเราก็เดินเข้าไปนะครับตัวหนังสือเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของนี่เลยที่นั่งเห็นไหมแดงๆตรงนั้นนะครับ นี่ตัวต่อไปนี่เป็นตัวอะไรตัว B นั่นเองนะครับ เอ้ยแล้วก็เรามาก็มานั่งดูหนังอยู่คนเดียวตรงนี้นะครับ เออแต่ไม่ใช่ไงเราไม่ได้ดูเรามาเก็บตัว B นะครับ นี่ตัว B ก็มาแล้วนะครับ โอ้โหตัวที่สี่แล้วนะเฮ้ย ตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปกันเลยนะครับ นี่เราเดินตรงไปไหนกันนะ ตรงไปไหนกันนะ ตรงไปไหนกันนะ ก็คือ game zone นั่นเองนะครับ ก็คือชั้นสองของ game zone มันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมเออที่มันเป็นลานคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับ ในห่วงยางเนี่ยมันก็จะมีตัวหนังสืออยู่ในนี้หนึ่งตัวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัว E นั่นเองนะ ตัว E ไงเออตัว E นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดในตอนนี้ห้าตัวแล้วนะ ว้าวเออนะเดี๋ยวตัวต่อไปกันเลยนะ ตัวที่หกนะ ตัวที่หก ตัวที่หกอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราก็อยู่ในที่พลาซ่าเหมือนเดิมนะครับ และเราก็นี่เลยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ตรง ที่เราจะต้องบินไปต่างประเทศนะครับ นี่ตรงกระเป๋าเดินทางสีเหลืองนะครับ จะมีตัว S นะครับที่ติดอยู่นะครับ มันไม่ใช่โลโก้นะ มันคือตัวหนังสือที่เพิ่งมาติดนะครับเออสำหรับใครที่สังเกตในตาดีๆ ก็จะแบบเห็นนะครับ ตัวที่หกเราก็ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันตัวที่เจ็ดเลยนะผมผมต้องแบบเร่งอะคลิปมันนานมากเลยนะแบบคือจริงๆอะถ้าผมไม่ไม่ up speed ของอ่าอันเนี้ยอ่าของคลิปให้เร็วขึ้นเนี่ย คือนานมากเลยนะเป็นชั่วโมงเลยนะกว่าจะทำครบเนี่ยเพราะว่าผมเดินไปนู่นไปนี่เดี๋ยวเราไปที่ camping ก่อนนะลืมภาคลืมภาคเดี๋ยวเราไปที่ camping ก่อนนะครับเดี๋ยวงงว่าเฮ้ยเฮ้ยโผล่มานี่ยังไงนี่ยังไงวะอะไรยังไงวะอะไรเงี้ยไปที่ camping ก่อนเลยนะครับแล้วนี่เลยเราเดินตรงไปดิ่งเลยนะครับเดินตรงดิ่งไปเลยนะครับเดินตรงดิ่งไปเลยเห็น camping ใช่ไหมครับอันใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราเดินไปเลยเดินตรงไปเลยตรงไปจนสุดเลยนะครับอ่านี่เลยมันจะมีตัวหนังสือซ่อนอยู่ข้างหลังตรงนี้ไงหนึ่งตัวนั่นเองนะเออตัวที เราก็จะได้ มาเรียบร้อยแล้วนะครับเจ็ดตัวนะครับ ก็จะเป็น the best เนี่ยเออ สำเนียงได้ปะ เฮ้ยในตัวต่อไปกันเลยนะครับนี่ตัวต่อไปเราก็เดินทะลุข้างหลังมาเลยนะครับข้างหลังข้างๆเท้านะข้างหลังเท้ามันจะมีอาคารอยู่นะครับสามอาคารที่เรียงกันทางขวามือเราก็เดินทะลุข้างหลังมาเลยเราจะเจอตัว I ที่พิงกำแพงอยู่ตรงนี้นะครับแบบ alone นะครับนี่เลยตัว I นะครับแบบใหญ่เวอร์นะครับ ไอ้กดไปนะครับ แล้วก็มาดูว่า นี่เลย นี่เลย ตัว I โผล่มาแล้วนะครับ นี่ตัวที่แปดเรามาแล้ว เรามาตัวที่เก้ากันต่อนะครับ แบบอย่างไวไง ตัวที่เก้านั่นเหรอ <laughs> อยู่ที่ downtown นั่นเองนะครับ ในร้านนี่เลย ชาหงหรือเจ๊หงนั่นเองนะครับ เจ๊หงทำความสะอาดทรงผมแล้วนั่นเอง เวลาที่แบบว่าเราจะมาเสริมเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็คนนี้เขาก็โดดขึ้นไปสระผม ผมก็เลยแบบ ยืนข้างหลังเพื่อสระผมให้เขาไง พร้อมกับกดตัวหนังสือตรงนั้นด้วยนั่นเองนะครับ ที่มันพิงอยู่ตัว S นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ นี่โหยตัวที่เก้าเรามาแล้วนะครับ The best is นะครับโหย สุดยอดเลย แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็ยังอยู่ที่ downtown เหมือนเดิมนะ เออ downtown เหมือนเดิม เห็นอะไรที่พื้นไหม <laughs> แต่ไม่ เรายังไม่เก็บไง เพราะว่าเราต้องแบบเก็บทีละตัว เราเดินไปที่ สถานีตำรวจก่อนเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่สถานีตำรวจนะ เออ เดินผ่านร้านเจ๊หงอะมาหน่อยนึงนะครับ เออ นะครับ เดินข้ามข้ามข้ามมา และเราเดินมาในสถานีตำรวจเสร็จไหมปุ๊บ เราเฮ้ย ประตูไหนกันนะ เราไปประตูซ้ายนะครับ มันจะมีประตูอยู่ เราเดินเข้ามาปุ๊บ เราเดินตรงไปประตูซ้ายเลยนะครับ ต่อด้วยประตูที่สองนะครับ นี่ ตัวประตูที่สองนี่ มันจะเจอ นี่เลยนะ ตู้ปลานะครับ ตู้ปลาที่มีปลาอยู่นะครับ แล้วก็นี่เลย เก็บตัวหนังสือไปนะครับ ตัว Y นะครับ มันจะทำให้เราแบบว่า อ่า แถวใหม่เราเริ่มแล้วนะ เราเริ่มแถวใหม่แล้วนะ นี่ มาแล้ว เป็นไงล่ะ มาแล้ว แถวใหม่เราเริ่มมาแล้วนะ นี่ มา ตัวต่อไป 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 เอ่อ กระตุกนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม เวลาที่ผมแบบอัดนานๆนะครับ แล้วก็แบบว่า เอ่อ ใช้เวลาในการอัดค่อนข้างเยอะ แล้วมันกินสเปคนะครับ อาจจะช้าไปด้วยแล้วนะ ต้อง ต้อง อาจจะเดี๋ยว เดี๋ยวหาเวลาโอกาสเปลี่ยนมือถือใหม่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยัง ยัง ยังใช้ตัวนี้ไปก่อน นี่เลยนะครับ ที่คาเฟ่ชายหาดนะครับ เห็นไหมตัว E นะครับ ตัว E อยู่บนแผงข้างหลังนะครับ นี่ อ่า ก็เดินไปเก็บกันเลยนะครับ แบบนี้นะ ตัว E นะครับ ได้ละ ก็จะได้ตอนนี้ทั้งหมด อ่า สิบเอ็ด ตัวแล้วนะ นี่ ก็เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็อยู่ที่ อ่า พลาซ่าเหมือนเดิมนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราเดินไปข้างหลังตรงนี้นะครับ ตรงคอนเสิร์ตนะครับ ที่แบบเนี่ยจะมีแต่ผมไม่เคยได้มาเลยนะ มันมีกิจกรรมคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นมานะ แต่ผมยังไม่เคยมาเอาเลย เพราะว่าไม่เคยทันเวลาเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เขานัดไม่ทัน อันนี้เป็นตัว T นะครับ แบบตัว T ตัวต่อ ตัวต่อเนื่องเลยนะครับ ตัวที่สิบสองแล้วนะ เออ นะครับ ก็เดี๋ยวทำ เราทำการเก็บ มันอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางพุ่มไม้นั่นเองนะ นี่เราก็จะได้ตัวที่สิบสองมาแล้วนะครับ The best is yes นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สิบสาม สิบสาม สิบสาม จะอยู่ที่ downtown นั่นเองนะ ตัวตรงนี้นะครับ ก็เราเดินผ่านไปผ่านมานานแล้วแหละนะครับ แต่ยังไม่เก็บสักทีนะครับ นั่นก็คือตัว T นั่นเองครับ ตรงจุด stop นั่นเองนะ โอ้ ตรงหน้าร้านเจ๊หงของเรานั่นเองนะครับ เออ ก็นี่เลย เรากดตัว T ก่อนเลยนะครับ ตอนที่เราเดินไปสถานีตำรวจเราก็เห็นแล้วใช่ไหม แต่ผมยังไม่ได้เก็บไง เพราะว่าแบบจะเรียงตัวนั่นเองนะครับ นี่ ตัวที่เท่าไหร่นะ สิบสามป่ะ เออ มาแล้ว ตัวที่สิบสาม มาแล้วนะ ตัว T นะครับ แล้วตัวต่อไปที่เราจะต้องเก็บเลยเนี่ย นี่เลยนะ จะต้องใช้แบบทักษะนิดนึงนะครับ เราเดินไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่จุดกระโดดนะครับ ของ อ่า อ่า ลูกโป่งนะครับ ยอนอีนะครับ กับนักท้าทายนั่นเองนะ เออ ผมพยายามนึกชื่ออยู่ น้องชื่ออะไรนะครับ ก็นี่เลย เราต้องทำการขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ แบบปีนนะ ปีนขึ้นไปนะครับ เพื่อจะไปเก็บ อ่า ตัว O นั่นเองนะครับ นี่ ทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นตัว O นั่นเหรอ เพราะผมอะ อ่า เดินมาแล้วไง <laughs> คือตอนมาทำ quest อ่ะ เออ ไม่ใช่มาทำ quest ตอน ตอนมาปีนนะครับ ก็เนี่ยแหละ มาปีนตรงนี้ไงเลยรู้ว่า เฮ้ย มันมีตัว O อยู่ตรงนี้นะ เออ นี่ไง ก็เป็นตัว O นะครับ ตัวที่สิบสี่นะครับ โอ้โห เป็นตัว O เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย จะ จะ จะครึ่งทางนะ ยังเหลืออีกสิบห้าตัว <laughs> นี่เพิ่งตัวสิบสี่เองนะครับ ผม ผมบอกแล้วคลิปนี้มันจะยาวมากนะครับ สำหรับใครที่แบบว่า อ่า ยัง ยังดู ยัง ยังไม่ครบตรงไหนก็มากอดูได้นะ มา มา speed ดูได้นะครับ แบบเลือกดูตัวไหน ตัว ตัวที่ยังไม่ได้ แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเกิดถ้าให้ดูจนจบก็ ก็ขอความกรุณาด้วย ถ้าดูจนจบได้ก็ถือว่าดีมากเลยนะ มันจะได้แบบ อ่า ดีสำหรับผมอะ <laughs> มา ตัวต่อไปเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่ร้านแฟชั่นมอลล์นั่นเองนะครับ ที่แฟชั่นมอลล์ เราหันไปทางซ้ายมือนะครับ บันไดเลื่อนทางซ้ายมือ เราขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปข้างบนเลย ผมกระโดดดีกว่า กระโดดไม่ขึ้นนะครับ นี่เลยที่ร้านทรงผมนั่นเองนะครับ นี่ร้านทรงผมตรงนี้นะ ทางซ้ายมือนั่นเองนะ เห็นไหม เนี่ยตรงหุ่นเนี่ย ตรงหุ่นเนี่ย เนี่ยนะ เป็นห่วงยางอ่ะ เป็นห่วงยางอยู่ที่เอวเขานะ หรือนะครับ เป็นตัว C นั่นเองนะครับ โห เราก็กดมาอย่างไว แล้วตัวตรงห่วงยางก็หายไปนะครับ นี่เลย เราก็ได้ตัวที่สิบห้ามาเรียบร้อยนะ เป็นตัว C นะครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวต่อไปนี่ก็คืออยู่ในคอนเสิร์ตเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ตอนแรกเรามาเก็บตัว T ตรงข้างพุ่มไม้ไปแล้วใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่อยู่ข้างใน โอ้ กระตุก กระตุก อย่าหลุดนะ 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 โอเค นะครับ ไปต่อ โอ้ย ติด ติด ขนาดบันไดขั้นสุดท้ายยังติดนะครับ แบบตัวเตี้ยจัด โอ้โห มุม มุมขอบเคาน์เตอร์ก็ติดนะครับ นี่เลยนะครับ ในคอนเสิร์ตนะครับ นี่เลย บันไดทางขวามือนะครับ หลังพุ่มไม้ตรงนี้จะมีตัวหนังสือ คือตัว O อยู่อีกแล้วนะ ตัว O อีกแล้ว โอ้โห เก็บตัว O สองตัวติดเลย ไม่ใช่สองตัวติด <laughs> ตัวเว้นตัว เออ นะครับ ก็ได้มาแล้วนะ ตัวที่สิบหกใช่ไหม แล้วก็ไปตัวที่สิบเจ็ดนะครับ ตัวที่สิบเจ็ดอยู่ที่ downtown นั่นเองนะ downtown ในที่นี้นะครับ แบบต้องไปเลยที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ แบบว่า อ่า หายาก ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แบบต้องเดินวนหานะครับ ที่ร้าน market นะครับ หรือ mart ของเรานั่นเองนะครับ โอ้โห เข้าไปเนี่ยผมก็งงนะว่า เอ๊ะ มันอยู่ช่องไหนนะ ตอนแรกผมก็งง เอ๊ะ จะไปช่องไหนดี ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสามนะครับ แต่เราสามารถเลือกไปช่องไหนก็ได้นะครับ ช่องแรกนี่นะ เออ เนี่ยนะ เราเดินผ่านไปช่องไหนก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะไปช่องนี้นั่นเองนะ เนี่ย มันจะอยู่ในตู้ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ คุณบางคนอาจจะเดินมา เฮ้ย นี่มันตู้ ตู้ ตู้เหมือนกัน ไม่ใช่ นี่คุณต้องเดินมาตรงตู้ ตู้ชีสนั่นเองนะครับ ตู้ชีสคือเดินทะลุมานะครับ มันจะเจอตู้ชีสนั่นเองนะ แล้วก็เนี่ยมันจะอยู่ในตู้ชีสอ่าเห็นไหมตู้ชีสอ่ากับตู้มิลนะครับระหว่างตู้ชีสกับตู้มิลนะครับแต่มันอยู่ที่ตู้ชีสนะครับเราก็เก็บเลยตัว M มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ได้ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบเจ็ดนะมั้งเออสิบเจ็ดแล้วนะครับตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวที่สิบแปดนะครับตัวที่สิบแปดเรามุ่งตรงไปที่แคมปิ้งเหมือนเดิมนะครับ ที่แคมปิ้งอีกแล้วที่แคมปิ้งนะครับมันจะ มีตัวหนังสืออะไรอีกผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเหลือกี่ตัวแล้วนะ <laughs> แต่แบบในแต่ละสถานที่มันเหลือกี่ตัวนะแต่แบบว่าเรายังเหลือเยอะอยู่นะครับ อ่าไปทางซ้ายมือทางซ้ายมือนะครับมันจะมี อ่าเต็นท์ที่แบบคนเข้ามากางนะครับจุดกางเต็นท์นะครับนี่เลยแล้วมันจะมีกองไฟอยู่นะครับที่แบบเอาไว้ปิ้งมัชเมลโล่นั่นเองนะก็นี่เลยมันจะมีตัวหนังสือที่วางอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับนี่เลยกองไฟเราก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเฮ้ยเราก็จะได้ตัว E มาเองนะในตอนนี้เราก็แบบใกล้จะครบแล้วไงเหลือแถวข้างล่างแถวเดียวนะครับ ที่ยังเก็บไม่ครบนั่นเองนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้ถึงตัวที่เท่าไหร่แล้วมันไปนับเอาเองนะครับ <laughs> นับไม่ทันนับไม่ไหวและเรากลับไปที่แคมปิ้งเหมือนเดิมนะครับเออทำไมมันคนนั้นว่าเอ้ยเนี่ยเก็บตัวนั้นต่อแล้วทำไมไม่เก็บตัวนี้ต่อไม่ไงก็คือแบบต้องมาเริ่มต้องมาเริ่มแบบว่าให้ดูว่าเข้ายังไงอะไรยังไงเดี๋ยวก็มีคนมาถามอีกว่าแล้วแล้วพี่ไปตรงนั้นยังไงแล้วไปตรงนั้นตรงนี้ยังไงอะไรอย่างนี้อีกนะครับก็แบบว่าอยากให้แบบ เอ่อ ตัดความกังวลใจในการค้นหาตรงนั้นไปก็เลยแบบว่าไปเริ่มในจุดที่คิดว่าน่าจะมาและเดินมาถูกนั่นเองนะครับก็นี่เลยเดี๋ยวเราไปที่ถ้ำของ Candle Pool นั่นเองนะครับนี่เลยในถ้ำของ Candle Pool ก็จะมีข้างหลังเขาเนี่ยตรงกล่องสมบัติเห็นไหมมันจะมีตัวหนังสือซ่อนอยู่ในตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับตัว H นั่นเองนะอ่าก็เดี๋ยวเราต้องกระโดดเข้าไปเก็บนะครับถ้าเรายืนอยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ขึ้นไงต้องแบบกระโดดกดเข้าไปเก็บนะครับแล้วเราก็เริ่มตัวแรกนะครับในแถวสุดท้ายนะครับโอ้โห ยังเหลืออีกยังยังเหลือยังเหลืออะไรล่ะยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับและผมก็มายืนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับที่หน้าแคมปิ้งแต่ผมไม่เข้าแคมปิ้งไงมันจะมีตู้โทรศัพท์ตรงนี้นะครับมีตัวหนังสือตัว A อยู่นั่นเองนะอันนี้แบบไปรวดเร็วนะครับคิดว่าน่าจะมากันง่ายอยู่นะครับที่พลาซ่านะครับตรงทางเข้าแคมป์ ก็จะเจอตัว A นะครับเอออ่ะอันนี้ไม่งงเนาะ <laughs> อันต่อไปนะครับเราก็อยู่ที่พลาซ่ากันเหมือนเดิมนะครับแต่ที่พลาซ่าในตรงนี้นะครับเราต้องไปข้างหลังนะครับก็คือ Pet Shop นั่นเองนะครับก็คือร้านขายของสัตว์เลี้ยงนั่นเองหรือร้านขายไข่นะครับอ่าก็เห็นไหมครับ ตรงโลโก้ Pet Shop ข้างหลังนะครับตรงตัว P นั่นเองนะนี่เห็นไหมมันจะมีตัว P สีน้ำเงินนะครับที่แบบว่าอ่าอยู่ตรงป้ายไงเราก็ทำการเก็บก่อนเลยนะเพื่อให้ตัวหนังสือของเราได้ครบกันก่อนในตอนนี้นะครับเพื่อที่จะไปเก็บตัวต่อไปไงนี่ตอนนี้แบบไล่เรียงมาทีละตัวทีละตัวใกล้ครบแล้วนะเออก็ก็อันต่อไปนะครับเราก็อยู่กันใน town นั่นเองนะครับก็คือหมู่บ้านจัดสรรที่เราเข้ามา เป็นบ้านจัด home party นะครับนี่ก็พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราเดินทางซ้ายสุดเลยนะหักซ้ายสุดเลยเดินตรงไปเลย มันจะเจอคาเฟ่นะครับจะเจอคาเฟ่หนึ่งคาเฟ่นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดนะครับนี่มันจะมีตัว P นะครับ นะครับ ตั้งอยู่บนบนเมนูนะครับอ่ามันไม่ใช่ลานจอดรถนะครับอย่าไปเข้าใจว่าเป็นลานจอดรถนะ <laughs> มันคือตัว P นะครับ นี่เราได้เก็บตัว P double นะครับ สอง P ติดนะครับ เออ ก็จะเป็น พี พี นั่นเองนะครับ <laughs> โอ้ยไม่ใช่นักร้องนะครับ นักดาราแสดงนะครับ โอ้ยหล่อมากเลยนะครับ หน้าตาดีมากเลยนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะแบบจะใช้ค่อนข้าง จะค่อนข้างใช้เวลาในการทำหน่อย จะใช้ค่อนข้างอะไรล่ะนะครับ เราต้องทำการขึ้น อ่า บอลลูนนะครับ ลอยฟ้าเพื่อข้ามไปนะครับ ถึงจะไปเก็บตัวหนังสือตัวนั้นได้นั่นเองนะ นี่ ตอนนี้ผมก็ยืนรอจนเช้านะครับ เพื่อที่บอลลูนจะลอยมาหาผมนั่นเอง โอ้โห แล้วตอนนี้ก็ รอบอลลูน ในการขึ้น ขึ้น ขึ้น และบินไปนะครับ บินอะไรล่ะ ลอยนะครับ และลอยไปยังจุดที่เก็บตัวหนังสือ อ่า ตัวต่อไปอยู่นั่นเองนะ คือตรงนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาในตอนที่บอลลูนมันขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องรอนะครับ เออ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ กะเวลาได้ดีนะครับ ก็จะมาทันในส่วนของบอลลูนที่มันลอยมาพอดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ บนหลังตึกนี่เลยนะครับ นี่มันจะมีตัวหนังสือนะครับ ตึกที่สูงที่สุดนะครับ ในตอนนี้ก็จะมีตัว Y ซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับ เราก็จะทำการเก็บตัว Y ไปเลยนะครับ นี่เราก็จะได้ตัวหนังสือมากันแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เฮ้ ไหนมาดูมาดูเห็นไหมผมเรียงทีละตัวมานะครับ ตอนนี้เราก็เหลือเจ็ดตัวสุดท้ายนะ แล้วกล่องข้างล่างเนี่ยผมได้สองกล่องเรียบร้อยแล้วนะ เราจะต้องทำให้ได้กล่องที่สามเพื่อจะได้ไอ้รางเลื่อนนะครับ ล้อเลื่อนลากลากเลื่อนล้อลากอะไรนั่นนะนะครับ และเราเดินมาทางขวามือนะครับ ในพลาซ่าไอ้ปุ้ยในดาวเทานั่นเองนะ ระหว่างร้านอ่าไก่ทอดนะครับกับอ่า ไอ้ร้านโรงหนังนั่นเองนะครับ ตรงถังขยะตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีตัว N มาทิ้งมาทิ้งไว้อยู่นั่นเองนะครับ นี่ โอ้โห แบบว่า อย่างไวเวอร์นะครับ เรามาในตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลือหกตัวสุดท้ายนะครับ ตัวหกตัวสุดท้าย ในในในร้านคุณหมอนะครับ มันมีตัว E ที่แบบนอนป่วยอยู่ไง เออ ผมก็เลยแบบว่าต้องมามาเยี่ยมชมไง นี่ ตัว E นะครับ ตัวที่หกนะครับ แล้วเราก็ไม่ใช่ตัวที่หกนะครับ ตัวที่หก หกตัวสุดท้าย ตอนนี้เราเหลือห้าตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม ห้าตัวสุดท้ายเราเลี้ยวขวามาอย่างไวเลยนะ เราเดินมานะครับที่ ที่พลาซ่า ที่พลาซ่า อ่า และเรามุ่งตรงเลยไหม คุณดูเลยผมวิ่งตรงเลยแบบวิ่งตรงด่วนจีเลยครับ ตรงจีเลยนะครับ ว่ายน้ำไปอย่างไวนะครับ ก็ถ้าถามไม่ถามว่า เฮ้ย ทำไมพี่ไม่ขับรถหรือพี่ไม่ใช้เรือมาอะไร ไม่เอานะครับ เดินดีกว่านะครับ แบบดูง่ายนะครับ ดูง่ายจะได้แบบไม่งงนะครับ เดี๋ยวขี่รถไปมุมนั้นมุมนี้เดี๋ยวงงอีกนะครับ ผม <laughs> ก็เลยเอาแบบว่าอธิบายแบบเออให้ง่ายให้เห็นแล้วก็จะไปตรงไหนก็กอไปตรงนั้นนะครับผมนะ เออ นี่เลย มันก็จะมีตัว W นะครับ ที่แบบว่าอยู่บนเรือเล็กนะครับ ตรงหลุมฟ้านะครับ เออ ก็นี่เลย เราจะได้คำว่า new มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลืออีก สี่ ตัวสุดท้ายนะ สี่ ตัวสุดท้ายเนี่ยเรามาอยู่หน้าแคมปิ้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปในแคมปิ้ง นะครับ เราโหลดสักครู่ เราโหลดสักครู่ นะ อ่าพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะขวามือของเรา ขวามือของเราเลยนะครับ นี่เลยตรงจุดกระโดดนี่นะครับเออนักท้าทายเนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบนนะ <coughs> เสียงเริ่มเริ่มมีเสมหะและเจ็บคอนิดหน่อยเพราะว่าคลิปนี้แบบมันนานไงแบบโอ้โหอัดเสียงนานจัดนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นอ่านี่เลย ตรงยางตรงนี้นะครับ เห็นไหมคุณเห็นกิ่งไม้ไหมคุณเห็นกิ่งไม้ไหมกิ่งไม้มันเป็นรูปแปลกๆนะเออนะครับมันมีตัว วาย อยู่นั่นเองตรงกิ่งไม้นั่นเองนะเออ นี่เลยนะครับ ก็เราก็เก็บตัว วาย มาเรียบร้อยแล้วนะหูยนี่เหลืออีกสามตัวสุดท้ายนะครับ เราก็จะได้ไอ้รางเลื่อนแล้วนะครับ อ่าเรามากันใน ดาวเท้ากันอีกแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เขาบอกว่าอีกตัวเนี้มันจะอยู่ในสถานที่ที่คนไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่ เพราะมันไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะครับ นั่นก็คือสนามกีฬานั่นเองนะโหอันใหญ่มากเลยนะครับ นี่เลยเราต้องเดินผ่านไปทางนี้นะครับ แล้วเราจะเจอสนามฟุตบอลนะครับ สนามกีฬาเลย สนามฟุตบอลนะครับ นี่เราเดินตรงไปเลย นี่นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยทางที่เรามาก็คือไปหมาดใช่ไหมไปหมาดนั่นแหละ แต่เราไปทางขวามือไง ไปทางขวามือ นี่หักขวามือเห็นไหม สีตัวเขียวๆนะครับ ที่แบบโผล่โชว์อยู่ตรงนู่นเลยตรงป้ายเลยนะครับ ไกอาอิสแลนด์ลีกนั่นเองครับ โอ้โห แสดงว่าอาจจะมีกิจกรรมแข่งฟุตบอลนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่มีไง นี่เลยนะครับ ตัว E นะครับ ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แบบซ่อน ซ่อนแบบ ซ่อนยังไงให้เนียนนะครับ ก็คือซ่อนตรงตัว E นั่นเอง เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีกสองตัวสุดท้ายนะครับ อีกสองตัวสุดท้าย อ่ะ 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 เดี๋ยวเราไปกันที่พลาซ่ากันต่อนะครับ และเราก็เดินมาทางนี้เลยนะครับ ทางชายหาดอีกแล้วนะครับเอ๊ะ จะข้ามไปเกาะหรือเปล่านะ คิดว่าไม่แน่จะข้ามไปเกาะนะครับ เราก็ไม่ไปไง แต่เราก็มานี่เลยนะครับ ตรงเก้าอี้ชายหาดนะครับ นี่ มีตัว A ครับ มานอนแบบ อ่า พักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็จะเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเอาไว้ทำเป็น อี พี หน้าแล้วกันนะ เออ จะได้แบบ เออ ให้ทุกคนแบบว่าไม่ได้ไง แต่หลอกหลอกนะครับ <laughs> ไม่ไม่ คืออันสุดท้ายนะครับ อยู่ในร้านขายรถนั่นเองนะ โอ้โห เนี่ย ต้องเดินเข้ามานะครับ ในร้านขายรถนะครับ ที่พลาซ่านะ เออ เราเข้าร้านขายรถเลย เข้าร้านขายรถปุ๊บ แล้วนี่คนขายเขาจะเดินสวนมาหาเรานะครับ แต่เราเดินไปทางขวาว่าผมไม่ได้มาซื้อรถ ผมไม่ได้มาซื้อรถ ผมมาทำอย่างอื่นนะครับ เขาก็จะเดินมาถาม เฮ้ย คุณต้องการอะไรอ่ะ เฮ้ย คุณกำลังมองหาอะไรอยู่เนี่ย แต่ผมก็ไม่ ไม่ได้มอง ผมกำลังมองหาตัว R อยู่นะ เออ จะได้ครบไง เอ้ย แล้วเราก็ได้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ ทั้ง สามสิบ ตัวที่แบบว่าต้องสะสมให้ครบนั่นเองนะครับ นี่สำหรับกิจกรรมล้อลากรางเลื่อนนะครับ ผมได้ครบทั้งหมด สามสิบ ตัวแล้ว ผมก็จะทำการรับกล่องแรกเลยนะครับ ก็จะได้หมวกมานั่นเองนะ อันต่อไปนะ กล่องที่ ยี่สิบ เนี่ย ก็จะได้เสื้อเพนกวินนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายและท้ายสุดนั่นเองนะครับ นี่ก็คือแคร่ต้นไม้นะครับ ที่แบบว่าเอาไว้เลื่อนนะ ลาก ขนาดที่แบบว่าเราไม่ได้เลื่อนหรือไม่ได้ลากหรือยังไม่ได้ขยับนะครับ เสียงมันก็จะมีซาวออกมา นะครับ เหมือนผมจะจะคลากเสลด นะครับ แล้วผมก็นี่เลยมาแอบอยู่ตรงป่านี่นะครับ เพื่อทำการแบบว่านี่เลื่อนออกมาให้โชว์ให้เห็นแบบว้าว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 หมุนไงเอ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ดูนะว่า ความเร็วของไอ้ไอ้รางเลื่อนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ เป็นสีฟ้านะ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ ก็คือผมว่ามันก็เหมือนลากมันเร็วเหมือนเร็วนะ เร็วนะ แล้วถ้ากดอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเร็ว สามจุดห้า หรือว่ามันเร็วกว่า สามจุดห้า นะ ก็เลยลองเลื้อยไปในน้ำ โอ้ยได้ได้อ๋อไม่ได้นี่หว่านะครับ ก็สำหรับ สามสิบ ตัวก็มีเท่านี้นะครับ ตัวหนังสือก็อย่าลืมมา รับล่ะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมรับชมวิดีโอที่ระบบได้โปรโมทขึ้นมาให้ผมด้วยนะ รับชมกันเยอะๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ คอยติดตามผมมาตลอดนะครับผมขอบคุณครับ